邪魔だけはするんじゃねえぞ。俺が必ず点を決めてやる。
สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับกับเกม Captain Tsubasa Dream Team นะครับ วันนี้เรายังอยู่กันในตู้ของ Dream Festival นะครับของสิ้นเดือนนี้นะครับ อันนี้เป็น ID ของผมที่ผมใช้ดองบอลมาประมาณ 1,300 เพชรนะครับ วันนี้ผมจะลองมาเปิดตู้นะครับ แล้วลองดูว่าผมจะได้นโปเลียนแล้วก็โก 1 ใน 2 ตัว หรือได้โกทั้ง 2 ตัวใน Dream Festival หรือเปล่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เพื่อนๆเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันที่ multi แรกกันเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โหแบบนี้เกลือแน่นอนครับ นกมา 2 ตัวไม่มีไฟเลยครับ Multi แรกประเดิมด้วยเกลือเลยนะครับ ต่อกันที่ multi ที่ 2 ครับ ไม่นะ multi ที่ 2 ก็ยังเกลืออีกเหรอครับนี่ มาต่อที่ multi ที่ 3 นะครับ แต่ขอลบตัวละครก่อนนะครับต่อกันที่ multi ที่ 3 ครับ Multi ที่ 3 นี่เหมือนมีลุ้นนะครับ มาดูกันว่าไฟหลอกเปล่าอย่างนี้ชัดครับ ไม่หลอกนะครับ แถมไหม ไม่แถมนะครับ ลุ้นกันครับ โอ้ไม่นะซันตาน่าตัวนี้มีแล้ว มัลติที่ 4 กันเลยครับ กลับมาเกลืออีกเหมือนเดิมครับ ลุยกันต่อที่มัลติที่ 5 กันครับ นกตัวเดียว ไม่ต้องสงสัยเลยครับ เกลือเห็นๆครับ ไปต่อมัลติที่ 6 ครับ นก 1 ตัว เกลือจริงๆครับ อะไรนี่ 6 มัลติเพิ่งได้ SSR มาแค่ 1 ตัวเองนะครับ ไปต่อกันที่มัลติที่ 7 กันเลยดีกว่านะครับ โอ้โน 7 มัลติเพิ่งมี SSR มาแค่ตัวเดียวเองครับ มัลติที่ 8 กันครับ นก 3 ตัวจะได้ไหม ยังพูดไม่ทันจบเลยครับ เกลือตามมาติดๆเลยครับ มัลติที่ 9 นะครับ เดี๋ยวขอลบตัวละครอีกรอบนึงนะครับ ต่อกันอีกหนึ่ง multi ครับ multi ที่ 9 นะครับ มานก 5 ตัว
翼
ยังไม่ได้อีกเหรอนี่ 9 multi 1 SSR ครับ rate 5% จริงหรือเปล่าครับนี่ multi ที่ 10 ครับ เหมือนจะมีนะครับ ลองดูครับ มีไฟด้วย
美咲君、足は。
มาให้ชื่นใจ multi ที่ 10 ครับ จะแถมไหม จะแถมไหม ไม่แถม โอ้ ได้แล้วเหมือนกันนะครับตัวนี้ มัลติที่ 11 กันต่อเลยครับ ยาวไป โอ้โห กลับมาสภาพเดิมเกลือครับ มัลติที่ 12 กันต่อเลยครับ นก 3 ตัว
行くぞ、翼くん。
โอ้ เกลืออีกแล้ว เฮ้ย แต่มีภาพระลึกความหลังครับ ไม่เกลือครับ โอ้ย ซ้ำอีกแล้วนะครับ มัลติที่ 12 ได้มา 3 SSR นะครับ มัลติที่ 13 กันต่อเลยครับ ได้ชื่นใจหน่อย
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
โอ้ มาแบบนี้แน่นอนครับ ได้แน่นอนครับ จะมีแถมไหมลุ้นกัน โอ้ มาอีกหนึ่งครับ จะได้ไหม ลองมาลุ้นกันครับ โอ้ย ฮิวงะนะครับ สีฟ้า ต่อกันครับ ลองดูครับว่าเราจะได้ไหมมาติดกันเลยครับ แจมครับแจมครับ นั่นไม่บอกด้วยว่า มาที่ตัวไหนมาลุ้นกันอีก มาตัวที่6ครับโอ้โหข่าวได้ซ้ำนะครับ ต่อกันอีกหนึ่งมัลติครับขอลบตัวละครแป๊บหนึ่ง กลับสู่สภาพเกลือเหมือนเดิมครับ ไม่มีนกเลยครับ
俺の全力のサッカーだ。
ก็เกลือสิครับแบบนี้ นั่นไงครับไม่ต้องสงสัยเลยครับ SR รัวๆ ต่ออีกหนึ่งมัลติครับขอลบตัวละครอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
何？
นกค่าตัวมาแน่นอนครับไฟแบบนี้
足を。
อ้าว ไม่นะ มาลุ้นกันครับ เขายังชั่ว ไม่เอาได้แล้วลาดุงก้า ต่อกันอีกครับ นกไม่โผล่ไฟไม่มี
俺の全力のサッカーだ。
เกลือเห็นเห็น มีอะไรครับ มาต่อกันครับ นกสองตัวมีไฟ จะมีไหมนะ ยากครับ อันนี้เดายากครับ แต่ลองดูครับ มีรุ่นอามาจริงๆครับหนึ่ง โอ้โห นิตะ โหย ผ่านไปหลายมัลติเหลือแค่300กว่าบอลเองครับ นกไม่มีไฟไม่มีอีกแล้ว เราจะได้ไหมครับนี่ ได้ไหมครับเหลืออีก300บอล
何？
ไฟไม่ครบแบบนี้ไม่ได้ครับ 5 multi เองครับ มาลุ้นกันครับ มีไฟหน่อยเถอะ SSR มาหน่อย ได้ไฟมาลุ้นกันครับว่าจะได้ SSR ไหม โอ้ ไม่ได้ครับ ไฟหลอก เริ่มร้อนแล้วครับผม ตอนนี้ผ่านไปหลาย multi ยังไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยนะครับ ผมว่าเขาน่าจะลืมใส่ตัว Napoleon Salinas แล้วก็เคนมาใน ID นี้ของผมแน่ๆเลยครับ เหลืออีกแค่4 multi เท่านั้น มาหน่อยเถอะ มีไฟอ่ะ ผมไม่รู้ว่าจะเชื่อได้ไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้แน่นอนครับ SSR ตัวหนึ่งตัวครับ โอ้ มาแล้วครับ นโปเลียน สุดยอดครับ มาเกือบจะหมดแล้วนะครับ ถึงมา ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า multi ที่เหลือเนี่ย เราจะได้ผู้รักษาประตูมาบ้างหรือเปล่านะครับ 3 multi สุดท้าย ถ้าไม่ได้นี่ผมต้องไปเก็บบอลเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะมาเอาตัวการันตีนะครับ มีไฟครับ มาดูกัน เดายากครับ มาหนึ่งครับ สาลีนัทหรือไม่ก็เคนนะครับ มาหน่อยนะครับ เรารอมานานแล้ว มาหน่อยนะครับ ไม่ได้ 2 มัลติสุดท้ายแล้วครับ ไม่มีนก ไม่มีไฟเหมือนเดิมครับ
美咲君、足は。
โอ้ ไฟตรงนี้ไม่ครบด้วย แน่นอนเกลือครับ มาดูกันที่มัลติสุดท้ายนะครับ
何？
ลุ้นกันครับ นก5ตัว ไม่มีไฟ
来い、日向君。
เราตีสุดท้ายนี้ไม่ได้นะครับ เศร้าเลยนะครับ 1,300 บอลไม่ได้โก 1 ใน 2 ตัวนั้นมาเลยนะครับ แต่ผมยังมีเวลาฟาร์มบอลนะครับ อีก 200 บอลนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวการันตี 1 ใน 2 ตัวผู้รักษาประตูเทพนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิด 1,300 บอลนะครับ ในตู้ Dream Festival นะครับ ได้ SSR มาก็พอสมควรนะครับ แต่ได้ตัวหน้าตู้มาแค่นโปเลียนเท่านั้นเองนะครับ ความจริงแล้วผมมาคาดหวัง 1 ใน 2 ผู้รักษาประตูนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มบอลก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาเปิดแล้วลองมาลุ้นกันนะครับว่าในอีก 200 อันที่เหลือเนี่ยนะครับ ผมจะได้ 1 ใน 2 ผู้รักษาประตูก่อนที่จะต้องกดการันตีหรือเปล่านะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน ผมขอตัวไปฟาร์มบอลก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน